นี้นะครับ มีรถพ่วงรถกอล์ฟแล้วก็จักรยานให้บริการนะครับ สำหรับ พื้นที่สองส่วนสัตว์แสดงแรกนะครับ เราก็จะเป็น สัตว์ที่ หากินในเวลาพลบค่ำนะครับ เวลาพลบค่ำไปจนถึงดึกๆนะครับ แล้วก็ เขาจะหลบไปพักนอนนะครับ แล้วก็
อยู่4ชนิดนะคะ จะมีเก้ง
รุ่งสางนะครับ เขาก็จะออกหากินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นสัตว์กินพืชนะครับสำหรับส่วนแสดงแรกนะครับ มีใครเคยมาสวนสัตว์แล้วครับ ยกมือหน่อยครับอ๋อ ประมาณ 80% นะครับ เพราะว่า กลางคืนก็จะได้อีก feel หนึ่งนะครับ
แน่นอนค่ะทางด้านซ้ายมือนะคะ ขวามือ
ท่องเที่ยวรู้ไหมครับว่าสะพานตัวนี้เราทำไมถึงสร้างแบบนี้นะครับ
เป็นเนื้อทราย
เขาเรียกว่าสะพานลูกระนาดนะครับ เป็นการสร้างเพื่อป้องกันสัตว์นะครับ เหมือนกับ ป้องกันสัตว์ไม่ให้สัตว์เดินข้ามไปได้นะครับ สัตว์ที่มีสัตว์กีบไทยสัตว์กีบต่างประเทศนะครับส่วนนี้นะครับ ตัวนี้คือสัตว์กีบไทย
ก็ว่าได้นะคะ
สัตว์จะอยู่ซ้ายขวานะครับ ท่านสามารถแพน หน้าแพนกล้องนะครับ ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ
แม่และลูกนะคะส่วนตัวผู้นั้น
ฝูงใหญ่เลยนะครับ ด้านหน้านะครับ
แปลกตาไปไหม
ฝั่งขวามือนะครับหลบอยู่นั่นนะครับ น่าจะเป็นเนื้อทราย เพศเมียนะครับ
เหมือนกันนะคะทางด้านซ้ายมือและขวามือค่ะ
ตัวผู้ตัวเมียต่างกันที่
ถ่ายรูปค่อนข้างยาก
ไม่มีเขานะครับ ตัวเมียไม่มีเขา ตัวผู้มีเขานะครับ แสดงว่า ตัวเมียนี่เป็นตัวที่เก่งมากนะครับ เพราะว่าไม่มีเขาก็อยู่ได้นะครับ แล้วก็ตัวผู้นี้
สูงนะคะตัวสูงกว่า
ก็จะมีเขานะครับ ขาดเขาเราอยู่ไม่ได้นะครับตัวนี้เพศเมียนะครับ จะเป็นตัวท้วมๆหน่อยนะครับ ตัวสีน้ำตาลเข้มนะครับ ตรงนี้จะหากินก็จะออกมาหากินแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับ เยอะเลยนะครับ ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนะครับสำหรับภาคกลางคืนนะครับ แล้วก็ เราจะต่างจากสวนสัตว์ที่อื่น ที่อื่นก็จะเอากรงมาเรียงเรียงมาเรียงนะครับ แต่เราจะเข้ามาพื้นที่โซนนิ่งของเขาเลยนะครับ เหมือนเรา นั่งรถมาให้เขาดูนะครับ จะแตกต่างกันนะครับก็มีนักโภชนาการนะครับ เรื่องการนักโภชนาการอาหารสัตว์นะครับ คอยดู อาหารที่เหมาะกับเขานะครับ แล้วก็มีการสำรวจอนุรักษ์นะครับสำรวจพื้นที่พืชพันธุ์ไม้นะครับ ที่สัตว์ตระกูลกวางพวกนี้ มาสกิด นะครับ เป็นเนื้อทรายเพศเมียนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะเห็นนะครับ เราจะจำลองพื้นที่ของเขานะครับ พื้นที่ธรรมชาติก็จะมีหนองน้ำนะครับ ที่เขาได้ดื่มกินนะครับ เราก็จำลอง นะครับ ที่เห็นอยู่ในตะข่ายนะครับ ฝั่งขวานะครับ ตัวนี้คือ กวางป่าเพศผู้นะครับ กวางป่าหรือกวางม้านะครับ จะเพราะว่ามีขนาดลำตัวเท่าๆกันกับ กวางป่า ม้าแกะนะครับ ตัวผู้ก็จะมีเขานะครับ แต่ ก็จะอยู่ตรง
โอ้วิ่งตามเป็นแถวเลย
โอ้โหวิ่งตามรถเลยนะครับ
<laughs> วิ่งตามวิ่งโชว์เลยเนี่ย วิ่งโชว์เป็นแถวเลย
เห็นตาเหลื่อมๆนี่ผมเรียนนะครับยังเมื่อคืน <laughs> ก็คงภาษาไทยอาจจะแค่แรดลาวบ้างนะครับ ก็คงรับฟังได้นะครับ ก็ซาวแท็กฝั่งข้างๆนะครับคนข้างๆได้นะครับ ซ้ายมือนะครับ เห็นตัวลำตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ คือละองละมั่งนะครับ ละองละมั่งนี้
โอ้เป็นฝูงเลย
เป็นชนิดเดียวกันนะครับ ตัวเมียจะเรียก้
โอ
ละมั่งนะครับ ตัวผู้เรียกละองนะครับ ก็ต่างที่ตัวผู้มีเขาตัวเมียไม่มีเขานะครับ ที่อยู่หลังสุดเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆ ตัวนั้นคือกวางป่านะครับ เพศเมียนะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ โอ้โห สายตา จะตาออกขาวๆหน่อยนะครับ
เขาสงสัยเรา <laughs> เขาสงสัยเรามาดูอะไร
สัตว์กินพืชนะครับ เด็กๆ ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ กวางเนี่ย tiger เหรอ <laughs> Deer กวางด้านหน้าใกล้ๆครับ กวางป่ากับ เป็นกวางป่าทั้งหมดเลยนะครับ กวางป่าจะตัวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ตัวเล็กๆเป็นละมั่งนะครับ ผมกำลังดูเทียบสัดส่วนนะครับ กวางป่าจะตัวสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ สัตว์พวกนี้นะครับก็จะเป็นสัตว์ชนิดแรกๆนะครับ ที่เรานำเข้ามาในสวนสัตว์เลยนะครับ เป็นชนิดแรกเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีการขยายพันธุ์ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้เรามีการนะครับ ตัวนี้คือ ละองนะครับละองเพศผู้นะครับ มีเขาหนึ่งตัวนะครับ เมื่อกี้เราข้ามสะพานมาแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่โซนแสดงถัดไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นสัตว์กีบเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะแตกต่างกันที่ตอนนี้เป็นชาวต่างสัตว์ป่าหายากนะครับ ยังมองไม่เห็นนะครับเริ่มเห็นตาแดงๆแล้วนะครับ ฝั่งขวามือ เห็นลำตัวจุดๆตรงนี้ เรียกว่าตัวอะไรครับ บาลาซิงใกล้เคียงครับ ตัวนี้คือกวางซิก้านะครับ หรือชิกะนะครับ มาจากภาษาญี่ปุ่นนะครับ เป็นถิ่นคล้ายๆกับ ใกล้ๆเคียงกับสปีชีส์ของกวางดาวนะครับ ที่เป็นพื้นถิ่นในแถบอินเดียนะครับ ตัวนี้อยู่ทางจีนตอนใต้ทางญี่ปุ่นนะครับ สำหรับโซนนี้ก็ยัง แต่งตัวนานนะโอ้อยู่ฝั่งขวาเยอะเลยนะครับ ฝั่งขวาเยอะเลย
อ๋อ <laughs>
อยู่ฝั่งขวานะครับ ใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้คือบาลาซิงนะครับ แสดงว่ายังไม่มีแฟนนะครับ เพราะว่าซิงอยู่นะครับ บาลาซิง บาลาซิงนะครับ มาจากภาษาอินเดียโบราณนะครับ ที่แปลว่า 12 นะครับ มีการแตกกิ่งมากถึง 12 กิ่งนะครับ ตัวผู้จะมีเขาตัวเมียไม่มีเขานะครับ กวางซิก้าจะมีรูปหัวใจตรงตูดนะครับ จะใจดำนิดหน่อยนะครับ กวางซิก้านะครับ ฝั่งซ้ายมือตัวใหญ่เช่นกันครับ บาลาซิงเช่นกันครับ
เป็นฝูงเลย
เรา ถ้าแถบอินเดียเขาจะเรียกว่าสมัน อินเดียก็ได้นะครับ หรือ เขาชาวบ้านนะครับเขาจะเรียกว่ากวางบึงนะครับ เพราะว่าเขาจะอยู่ในแถบบึง นะครับหนองน้ำนะครับ ก็เป็นสัตว์ที่มองบวกนะครับ ชอบนอนในบวกนะครับ ก็สัตว์ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงโซนนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ มากลางวันก็จะเสยเตยเบยนะครับ พอมากลางคืนนี้เริ่มแตกตื่นนิดหน่อย
กลางวันจะนอน
เรามีปัญหา2วันเมื่อกี้ครับ ปกติเราซ้อมมาเป็นสัปดาห์แล้วนะครับ2วันเมื่อกี้ฝนตกทั้งวันนะครับ เราไม่สามารถวิ่งเข้ามาทำความรู้จักเขาได้นะครับ เรามาเซฮัลโหลเขาอยู่นะครับ ถ้าเห็นเขาที่เพิ่งแตกกิ่งนะครับ ตรงนี้ก็คือเขาเพิ่งงอกขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่าพวกนี้จะผลัดเขาได้นะครับ1ปีจะผลัดเขา1ครั้งนะครับ การผลัดเขาก็คือการเขาแก่ๆนะครับ แล้วก็มันจะคันนะครับ มันก็จะเอาไปงัดกับต้นไม้ทำให้หลุดไปแล้วก็ค่อยๆงอกขึ้นใหม่ของทุกปีนะครับ ช่วงเขาแก่ๆนี่แหละครับ เป็นช่วงที่มันดุ แล้วก็เพราะว่าเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์นะครับ นี่คือบาลาสิงนะครับ อาหารของเขานะครับ ก็จะเป็นหญ้าสดนะครับ เป็นหญ้ากิน นีนะครับ ที่เราให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็หญ้าแห้งนะครับ ที่มา